ผลิตภัณฑ์ตราเพชร แกร่ง ทน สมชื่อ การติดตั้งบอร์ดปูพื้นหนา สิบแปด มิลลิเมตร การติดตั้งบอร์ดปูพื้น สิบแปด มิลลิเมตร นั้น สามารถติดตั้งได้ทั้งบนตรงเหล็กและตรงไม้ สำหรับอาคารบ้านพักอาศัยทั่วไป กำหนดให้ใช้ระยะตรงทางเดียว ห่างไม่เกิน สี่สิบ เซนติเมตร หรือตรงแบบกระทง เท่ากับ หกสิบคูณหกสิบ เซนติเมตร โดยนำแผ่นบอร์ดปูพื้นมาวางบนตรง หากเป็นตรงเหล็กให้ยึดด้วยสกรูปลายสว่านยาว สามสิบสอง มิลลิเมตร แต่หากเป็นตรงไม้ให้ใช้สกรูปลายแหลมในการยึด โดยที่แนวสกรูต้องห่างจากมุมแผ่น ห้า เซนติเมตร และห่างจากขอบแผ่นอย่างน้อย หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร สำหรับสกรูตัวถัดไปให้มีระยะยึดห่างกันไม่เกิน สี่สิบ เซนติเมตร หรือตามระยะที่ตรงรองรับ สำหรับบริเวณช่วงรอยต่อระหว่างแผ่นไดมอนด์บอร์ดให้เสริมตรงเป็นลักษณะตรงคู่ และเมื่อติดตั้งแล้วเสร็จเรียบร้อย ก็สามารถปูทับด้วยไม้ลามิเนต หรือกระเบื้องเซรามิกปูพื้นได้ ซึ่งไดมอนด์บอร์ดปูพื้นสามารถรองรับน้ำหนักได้มากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลกรัมต่อตารางเมตร ในกรณีที่ใช้ตรงทางเดียว และมากกว่า สองพันสองร้อย กิโลกรัมต่อตารางเมตร เมื่อใช้ตรงแบบกระทง หกสิบคูณหกสิบ เซนติเมตร ไม้พื้น หน้า สี่ หก แปด และ สิบสอง แบบติดตั้งบนโครงสร้างตรง สำหรับไม้พื้นตราเพชรนั้น ทุกขนาดหน้ากว้าง สามารถวางติดตั้งบนตรงได้ ไม่ว่าจะเป็นตรงเหล็กหรือตรงไม้ โดยหากเป็นไม้พื้นหน้า สี่ นิ้ว ให้วางระยะตรงห่างไม่เกิน ยี่สิบห้า เซนติเมตร หากเป็นไม้พื้นหน้า หก ให้วางตรงห่างไม่เกิน สามสิบ เซนติเมตร และไม้พื้นหน้า แปด และหน้า สิบสอง นิ้ว ให้วางตรงห่างไม่เกิน สี่สิบ เซนติเมตร ยึดไม้พื้นด้วยสกรูปลายสว่านปีกผีเสื้อตราเพชร ยาว สี่สิบห้า มิลลิเมตร โดยยิงให้ห่างจากขอบแผ่นเข้ามาข้างละ หนึ่งจุดสอง เซนติเมตร ตรงจุดที่มีตรงรองรับจุดละ สอง ตัว สำหรับไม้พื้นหน้า หก แปด และ สิบสอง นิ้ว ส่วนไม้พื้นหน้า สี่ นิ้ว ยิงจุดละ หนึ่ง ตัว ตามตำแหน่งของตรงเช่นเดียวกัน และเมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม้พื้นตราเพชรจะสามารถรองรับน้ำหนักได้ไม่เกิน แปดร้อยสามสิบ กิโลกรัมต่อตารางเมตร ที่ระยะตรงไม่เกิน สามสิบ เซนติเมตร ผลิตภัณฑ์ตราเพชร แกร่ง ทน สมชื่อ